สวัสดีครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับจะเฉลยคำถามเรียงประโยคเรียงคำศัพท์กันนะเรียงคำศัพท์มากกว่า ปกติพวกเราเรียกว่า part ดาวใช่ไหมเพราะว่ามีดาวแบบนี้คำศัพท์ที่ใส่ตรงดาวนะคะมันคำศัพท์ไหนอะไรเนี้ยก็เลยคนไทยมักจะเรียกว่า part ดาว part ดาวนักเรียนไม่ค่อยชอบใช่ไหมครับก็นักเรียนของผมก็ไม่ชอบ และตอนที่สอบ JLPT นะครับผมก็บอกนักเรียนว่า part ดาวนะทิ้งเลยนะครับมันเสียเวลาแต่ไม่คุ้มทำการอ่านดีกว่าการอ่านง่ายกว่า ถ้าจะเป็น JLPT นะมันไปการอ่านดีกว่า แต่ข้อสอบ PAT นะครับมี 3 ชั่วโมง100ข้อใช่ไหมครับก็ทำเลยก็ได้มีเวลาเยอะอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้ก่อนที่จะตอบนะครับมันวิธีตอบของ part ดาวก็มันมีคนถามเยอะอยู่ว่าจะตอบยังไงดี ก็ดูคำศัพท์ไปเรื่อยๆแล้วก็เดาว่าประโยคนี้นะครับมันแปลว่าอะไร และเพื่อที่จะเป็นคำแปลแบบนี้นะเราก็จะประกอบประโยคยังไงอะไรอย่างนี้นะก็อันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุด แต่ก็บางครั้งนะก็ยากเนาะ เช่น N4 N5 และข้อสอบ PAT อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะหา keyword นะครับ ถ้าเป็นคำถามนี้ก็อาจจะเป็นよってですよね。このよってนี้นะครับเป็น keyword ของคำถามนี้例えばคำถามต่อไปこれようにですね。ようにเป็น keyword ではข้อ46นะครับ消します。はい、このですが、これね、本当に気をつけてください、皆さん。เพราะว่าในหนังสืออากิโกะแล้วก็みんなの日本語นะครับ ถ้าเป็นこのก็このนามそのนามอะไรอย่างนี้あのนามใช่ไหมครับตึรึนี้ตึรึนั้นこのペンคือปากกาด้ามนี้ปากกาแท่นนี้หรือว่า例えばこの電話นะครับก็โทรศัพท์เครื่องนี้ใช่ไหมครับ ก็เนื่องจากอากิโกะมินนะนะครับสองอย่างนี้ ดังนั้นทำให้นักเรียนเข้าใจผิดว่าこのข้างหลังนะครับต้องเป็นคำนามเท่านั้นこのนามそのนามก็ใช่このนี้นะคะเป็นคำขยายของคำนาม ดังนั้นข้างหลังนะครับต้องมีคำนามงั้นตรงนี้นะครับこの社長がこの絵ใช่ไหมภาพนี้หรือว่าประธานบริษัทคนนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแสดงว่าตรงนี้เป็นคำนามแน่เลยまずこのよってですね。でよって NC กับข้อสอบ PAT นะครับน่าจะมีแค่โดยよってเท่านั้น ใช้กับรูปถูกกระทำจำได้ไหมคะรูปถูกกระทำที่หัวเรื่อง topic นะครับเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับใครยังไม่รู้หรือว่าลืมแล้วก็กลับไปดูคลิปไวยากรณ์กริยารูปถูกกระทำอันที่4กันนะหัวเรื่อง topic เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะはいこれ書かれましたですよね。はい、キーワードนะคะเป็นเละเล่นริบบิ้นแสดงว่าอันนี้คือถูกกระทำですね。ถูกจุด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 ถูกจุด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 はい書かれましたแสดงว่าถูกเขียน หรือว่าถูกวาดですねหรือว่าถูกวาดให้ตอนนี้คำกริยาเป็นถูกเขียนถูกวาดแสดงว่าหัวเรื่อง topic นะครับเป็นอะไรดีตอนนี้มาこれはがありますよねมีはหัวเรื่อง topic นะคะอยู่ตรงนี้แสดงว่าภาพนี้นะครับเป็นหัวเรื่อง topic ใช่ไหมแสดงว่าภาพนี้แน่ๆก็เลยลองใส่ดูตรงนี้はい A はですねはいภาพนี้นะถูกเขียนค่ะโอเคตอนนี้โอเคแล้วหัวเรื่อง topic กับภาคแสดงนะเสร็จแล้วให้ต่อไปよってคืออะไรทุกคนจำได้ไหมครับในกรณีที่หัวเรื่อง topic เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตคำกริยารูปถูกกระทำนะครับคนที่ประดิษฐ์ คนที่ทำนะครับแสดงด้วยによってจำได้ไหมครับหัวเรื่อง topic เนี่ย topic ว่า อะไรสักอย่างคงによってกริยาถูกกระทำจำได้ไหมครับ กระทำはい、これですね。トピックはคนによってกริยารูปถูกกระทำ例えばวัดพระแก้วはถูกสร้างですねถ้าเป็นภาษาไทยนะวัดพระแก้วนะครับสร้างโดยรัชกาลที่1กันนะร.1แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับถ้าพูดว่าวัดพระแก้วสร้างนะมันก็แปลกเพราะว่าวัดพระแก้วนะครับไม่ได้สร้างคือวัดพระแก้วนะครับถูกสร้างใช่ไหมโดยร.1และรามาอิเซですからหัวเรื่อง topic วัดพระแก้วว่าร.1によって建てられましたเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ไม่อธิบายละเอียดครั้งนี้นะครับกลับไปดูหนังสือเรียนของตัวเองหรือว่าเข้าไปดูคลิปของผมนะครับですからそれはよってถูกกระทำง่ายมากนี่นะครับต้องใช้คู่กับนี้ですよねแสดงว่า1กับ4เป็นคู่กันแน่ๆ社長によってโอเคเข้าใจแล้วภาพนี้นะถูกวาดค่ะ โดยประธานบริษัทですよねโอเค社長によって書かれましたเอ๊ะอันนี้ล่ะ綺麗な海のหายไปไหนทะเลสวยはいそうですねはいทะเลสวยตรงนี้นะมันใส่ตรงไหนดีตรงนี้นะครับภาพวาดนี้นะมันถูกวาดโดยประธานบริษัทประโยคสมบูรณ์แล้วแต่ยังเหลือ綺麗な海のและตรงนี้นะครับนามโนด้วยแสดงว่าข้างหลังต้องเป็นคำนามนะครับนามโนนามใช่ไหมคำขยายของคำนามนะแสดงด้วยโนですからทะเลของสวยนี้นะครับเป็น คำขยายของคำนามอะไรสักอย่างถ้าเป็นคำขยายของประธานบริษัทนะครับภาพวาดนี้นะครับถูกวาดโดยประธานบริษัทของทะเลที่สวย แปลก แสดงว่าคำขยายของเอะですよねภาพวาดทะเลที่สวยงามภาพนี้ถูกวาดโดยประธานบริษัทแน่ๆปรากฏว่าこの絵はじゃないです。ここに綺麗な海のサイトロンに綺麗な海のแล้วก็絵はですね。絵はです。ภาพวาดของทะเลที่สวยภาพนี้ですね。はい、ตรงนี้คำขยายนะคะมี1 2 3อันภาพวาดของทะเลที่สวยภาพนี้ですよね。はい、ปรากฏว่า皆さんสังเกตไหมครับข้างหลังこのนะคะเป็นคำคุณศัพท์ด้วย ดังนั้นในหนังสือเรียนเขียนว่าอย่างนี้ทำให้นักเรียนเข้าใจผิดว่าข้างหลังนะคะมีคำนามด้วยแต่ในกรณีที่มีคำคุณศัพท์ต่างๆนะครับคำคุณศัพท์อาจจะเข้าไปตรงนี้ด้วย ต้องระวังนะครับอันนี้ออกข้อสอบ N5 ด้วย N4 ด้วยนะครับ例えばคนสวยคนนี้とかครูที่สอนเก่งมากคนนี้とかก็ครูที่สอนเก่งมากคนนี้ใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นมันสลับกันแสดงว่าこの教えるのが上手な先生ですよね。この教えるのが上手な先生。แสดงว่าข้างหลังこのนะคะเป็น教えるใช่ไหมเป็นคำกริยาก็เป็นอย่างนี้ได้แต่このเป็นคำขยายของคำนามอยู่แล้วก็ใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่าข้างหลังนะครับเป็นคำนามเสมอนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าข้างหลังこのเป็นคำนามสร้างประโยคหลักๆก่อนว่าภาพนี้นะครับถูกวาดค่ะโดยประธานบริษัทค่ะแล้วก็ทะเลที่สวยนะครับเป็นคำขยายของอันไหนประธานบริษัทหรือว่าภาพวาดภาพวาดแต่ตัวนี้นะครับこのนะมีอยู่ตรงนี้แล้วแสดงว่าこの綺麗な海の絵ภาพของทะเลที่สวยงามภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยわかりますか？難しいですね。แสดงว่าเรียนประโยค2 3 1 4ですね。社長によって書かれましたですね。はい、2 3 1 4คำตอบคือ1ですね。はい、ข้อควรระวังของประโยคนี้นะครับคือถูกวาดโดยですよね。รูปถูกกระทำนะครับปกติคนที่ทำนะแสดงด้วยนี้แต่ในกรณีที่หัวเรื่อง topic เป็นสิ่งไม่มีชีวิตคนที่ทำคนที่ผลิตนะครับแสดงด้วยによってโดยนะครับอีกอันหนึ่งคือこのเป็นคำขยายของคำนามแต่ไม่ใช่ว่าข้างหลังเป็นคำนามเสมอนะครับบางครั้งคำคุณศัพท์แทรกมาด้วยนะครับก็เลยต้องระวังด้วยครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับกับ皆さんนะคะจากคำถามนี้ครับให้皆さん気をつけてください part ดาวนะคะอาจจะยากแต่มาที่สำคัญคือสร้างประโยคหลักๆแล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆครับはい、じゃあ終わります。สวัสดีครับさようなら。